ครับสำหรับสำนักงานพื้นที่พิเศษ 4 หรืออพท.4 นะครับ เป็นที่ประจักษ์ชัดอยู่แล้วว่า พื้นที่นี้ได้พิสูจน์ตัวเอง ว่า ประสบความสำเร็จ ได้รับรางวัลระดับโลกเนี่ยถึง3รางวัลด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เมืองมรดกโลกอุทยานประวัติศาสตร์นะครับเมืองแห่งการสร้างสรรค์นะครับ Creative City เมืองการเรียนรู้นะครับ สิ่งที่อพท.จะต้องทำต่อไปในเรื่องนี้ก็คือว่ารักษาคุณงามความดีเอาไว้เปรียบประดุจเพชรที่ประดับอยู่บนยอดมงกุฎนะครับถ้าหากว่าทิ้งไว้นานๆไม่ได้มีการขัดสีฉวีวรรณอาจจะมีการหมองไปได้นะครับ ในที่นี้ก็หมายความว่าการที่เป็นเมืองแห่งการเรียนรู้หรือเป็นเมืองสร้างสรรค์เนี่ยมันมีคอมมิชเมนต์ต่อที่ผู้ให้รางวัลต่อมาอีก4ปีว่าเราจะต้องมี การบ้านที่ต้องทำต่อนะครับก็เป็นหน้าที่ที่อพท.จะต้องไปเสริมไปประสานไปบูรณาการกับหน่วยงานซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่ตัวจริงในหลายๆงานนะครับมีการบ้านที่ต้องทำต่อไปอีกส่วนหนึ่งซึ่งมีความสำคัญไปมากยิ่งกว่านั้นอีกก็คือว่าในพื้นที่พิเศษของอพท.4เนี่ยมันกินไปถึงศรีสัชนาลัยแล้วก็กำแพงเพชรด้วยนะครับยังมีอีกหลายกิจกรรมตามแผนแม่บทหรือแผนยุทธศาสตร์ในการขับเคลื่อนเป็นพื้นที่พิเศษเนี่ยซึ่งยังไม่ได้ถูกนำมาทำแล้วปัจจุบันนี้เองอพท.กำลังมีการทบทวนแผนยุทธศาสตร์นะครับโครงการไหนซึ่งมันอาจจะไม่มีความจำเป็นหรือมันอาจจะมีความสำคัญแล้วในบริบทที่มันเปลี่ยนไปของสภาพแวดล้อมของสังคมเนี่ยนะครับเราอาจจะต้องมาพิจารณาว่าปรับปรุงหรือปรับเปลี่ยนไปทำสิ่งอื่นซึ่ง มันเป็นกระแสหรือมันเป็นเทรนด์อยู่ในขณะนี้นะครับอย่างเช่นเรื่องของว่าการเตรียมตัวรับนักท่องเที่ยวหลังจากที่โควิดผ่านพ้นไปแล้วเนี่ยนะครับขณะนี้เองเนี่ยรัฐบาลก็มีนโยบายที่ว่าให้รายได้ 25% ของ GDP มาจากการท่องเที่ยวแต่ในขณะเดียวกันการคาดการณ์หรือการพยากรณ์ยอดจำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยกลับลดลง นะครับแต่ว่าเรามีภาระที่ต้องหารายได้เพิ่มมากขึ้นนะครับอพท.ก็เป็นส่วนหนึ่งของ segment ทางด้านการท่องเที่ยวนะครับเราก็จำเป็นที่ต้องรับเอาภารกิจทางด้านนี้มาด้วยนะครับดังนั้นไม่ว่าจะเป็นเครื่องไม้เครื่องมืออะไรที่มัน การเที่ยวเชิงสร้างสรรค์หรือว่า CT เนี่ย Creative Tourism ของเราก็ดีนะครับการเที่ยวชุมชนก็ดีนะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวสร้าง routing ใหม่ๆก็ดีเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่ยังท้าทายอพท.4 อยู่แล้วก็ต้องเป็นสิ่งที่ต้องทำและสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆขึ้นมาทุกๆวันนะครับของการทำงานที่อพท.4 คือการสร้างความสุขให้กับพี่น้องชุมชนแล้วก็นักท่องเที่ยวที่มาเยือนด้วยครับ